ไข่คู่คืออะไรครับไข่เยี่ยวม้าอย่างเงี้ย
ไม่ไข่ลวกสองใบ
อ๋อ
ของผมเอาโจ๊กทุกอย่างครับใส่ไข่คู่เลย
ผมทุกอย่างแล้วก็ใส่ไข่ครับ
น่าจะประมาณนี้เอา
มีกรอบมีกรอบขึ้นนะครับอันนี้ มีกรอบด้วย
มีกรอบด้วย
เอาตัวเล็กไหมคุณชอบตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เอาสามตัวเลย
ตัวเล็กดีกว่า
ตัวใหญ่ตอนนี้ยังไม่มีมีแต่ตัวเล็ก
มีแต่ตัวเล็กอะครับโอ้โหถนัดเลยครับตัวเล็ก
ตัวเล็ก เอาตัวเล็กสามตัวแล้วเอาเซี่ยงจี้มีลวกไหมครับ
ใช่
เอา
ลวกแยกไม่มี
ไม่มีมาใส่มาอยู่แล้ว
มีตั้งแต่รวมเลย
โอเคครับ
ใส่รวมเลยครับ
พอ
ครับ
พี่
นี้ครับ
ผม
ไข่สองใบของพี่ไข่ใบเดียวไข่ลวก
ครับ
ครับ
สนัดเลยตัวเล็กตัวหนึ่ง ตัวเล็กเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวหนึ่งตัวเล็กถุงหนึ่งชิบหายแล้วติดยาวๆแถวบ้านเขาเรียกว่าติดยาวแน่
ถุงหนึ่ง คือถ้าไอ้นี่เขาเรียกเป็นข้อ
ถ้าตัวเล็กตัวหนึ่งชัวร์
เฮ้ยมิชลินเลยเหรอ
ครับผมโจ๊กมิชลินครับโจ๊กปริ้น
ได้กินสักทีได้กินสักทีอะ
ครับผมนี่แหละคือโจ๊กที่อยู่ในตำนานมาแล้วตัวเล็กถุงหนึ่งติดยาวๆ
ครับ มีกรอบสีนี้
อันนี้ไม่แน่ใจแล้วมีแต่คนแบบ คลาสสิกมากินหมดนะ
ใช่ครับดูรุ่นแบบอาม่า
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นสภาพหมูสับอะ
ทางผม
อีเหี้ยแม่งทางคุณว่ะ
ทางกูเลย
คือแม่ง
คือถ้าหมูสับยังไม่ต้มเนี่ยผมเข้าแล้ว
โอ้โหแม่งทางคุณ
ตรงนี้ใช่ใช่ใช่หมด
จริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าตอนไหนน่าจะเป็นตอนเช้าจะเป็นอาม่าไม่รู้เจ้าของแบบเขาจะคนเอง
ทำเองด้วย
ใช่
กูว่าน่าจะเช้าแหละ
น่าจะตอนเช้า
อืม
แล้วแบบอมตะมากแบบคนแบบ
เพราะดูเวลาเปิดเขาเนี่ย6 โมงถึงบ่าย 3เอ้ยบ่ายโมง
น่าจะเป็นอาม่า
แล้วเปิดอีกทีบ่าย 3ถึงอะไรว่าตี 3
ฮะถึงที่สาม
ใช่
โอ้โหเฮียในใจคิดว่าสัก3 ทุ่มนะ
ก็3:00อ่ะตี 3
ยังไงเขาอยู่ถึงตี 3แน่เพราะมีตัวเล็กหลายถุง ชัวร์ถ้ามีตัวเล็กหลายถุงเนี่ยเปิดอีกรอบหนึ่งยังได้เลย
งั้นมึงเบิกฟอยล์มาเลย ใช้กับตัวเล็ก
ตัวเล็กมาแล้วเดี๋ยวผมขอตัวเล็กก่อนแล้วกันหรือว่าคุณอยากจะไปเยี่ยมชมโจ๊กหรืออะไร
มันต้องเยี่ยมชมนิดนึงฮะขออนุญาตเยี่ยมชม
เดี๋ยวขออันนี้สัก2 ถุงนะฮะ จะได้เพิ่มปีไปอีก
เคยกินกับโจ๊กกับปังโกะวะ เขาไม่มีอ่ะเสียดายปังโกะยังไม่ทอด
ตัวใหญ่ยังไม่ทอดพี่
ถ้ามีนะยังเฉียบ
ตัวใหญ่ตอนนี้ตำรวจมา
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถ้าอยู่หน้าร้านมันกินหญ้าเยอะเนี่ยตัวใหญ่
ใช่ครับผม
เอาคืนโจ๊กไหมถ้าสั่งมาขนาดนี้เอาโจ๊กไปคืนดีกว่า
หรือว่าคุณอยากไปดูหมูดูอะไร
ดูผมดูแน่นอนนะเดี๋ยวรอแป๊บ ยิ่งเห็นใกล้ๆยิ่งน่ากิน
แล้วถ้าคุณซูมมาตรงนี้คอยดู นี่ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ นี่ยังไม่ใสเลยนะ
เฮ้ยเนื้อโจ๊กอะเขาเป็นผมว่ามันผสมข้าวหลายตัวเว้ย
ถูกต้อง
แล้วแม่งเหนียว
เนี่ยผมอะ เราวางทิ้งไว้สักแป๊บส่วนใหญ่มันจะละลายแล้วนะ
อืม
แล้วดูหมู ผมมันทางคุณชัดๆแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าหมูนี่แม่งแบบ slow cook เลยอะ
กูเห็นอะข้าวตรงนั้นมันจะเดือดปุดๆถูกป่ะแล้วก็เขาจะตักข้าวคือเขาจะมีหม้อ3-4ใบเพื่อสลับข้าวไปหม้อใหญ่ตักข้าวออกให้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วเอาหมูลงแล้วเอาข้าวจากอีกหม้อหนึ่งมากบทับแล้วมันไม่ได้เดือดแบบที่เราเห็นปุ๊บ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 มันจะค่อยๆเหมือน
อืม
slow cook ไปเรื่อยๆอืม
เดือดมาจากข้างล่าง แล้วก็ค่อยเดือด
และข้าวมันร้อนมากอยู่แล้วเดือดอ๋อวิธีการเขาเดือดแล้วเขาไม่มีแบบเป็นอะไหล่แยกอะไรเลยมีแต่โจ๊กเดียว
เท่านั้น
เท่านั้น
หนึบ
นึก
หนึบมาก
ดูแล้วข้าวจะอร่อยด้วย
ตอนนี้หอมมากไม่รู้ว่ามี เชี่ยหอมมากว่ะ โอ้โห โอ้โห คุณกรี๊ดแน่นอน
ขอลองเพราะว่าผมอยู่ตรงหน้าข้าวเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบแม่ง
หอม
สังเกตว่าข้าวอ่ะมันเหมือนตีกับน้ำซุปหรือหอมอะไรอ่ะ
ใช่ป่ะ อื้อหือ ดีมากแล้วดูคนออกมาดิหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอซูมไปนะ
อืม
เห็นป่ะแล้วมันคือมันจะข้นเครื่องเยอะ
อืม
อื้อหือ
ข้าวอร่อย
มันหอมน้ำซุปด้วย
ใช่
ข้าวตัวข้าวมันก็หอมมากคุณลองกินหมูให้ผมหน่อย
ต้องคำใหญ่เลยวะ
นั่นแหละ ชิ้นนั้นเลย
อืม แม่งอร่อยมาจากหมูด้วย
เหรอ
หมูอร่อยว่ะ โจ๊กเขามีกลิ่นเฉพาะเว้ย
เนาะ อร่อยมาก
นี่ยังไม่ปรุงอะไรเลยนะจริงๆโกใส่โกจะใส่เนี่ยนิดนึงไหม
ยังเลยอ่ะ ยังไม่อยากปรุงด้วย
ปึ๊บแล้วก็ขวดเลยพริกไทยอย่างเดียว ใครจะเป็นเหมือนผมอะพริกไทยประมาณเนี้ย
เห็นป่ะ เนื้อของมันเนี่ย โหดมาก
ปึ๊บเดี๋ยวไข่แดงแตก
เนื้อของมันโหดมาก
ก็หมดแล้วอะคือสองสามคำเก็บงานเฉยเลย
ใช่ โอเค อื้อหือ
ขอแค่พริกไทย
เหรออย่างเดียวพอเลย
อย่างเดียวกับซีอิ๊วขาวได้
ผมมาชอบกินซีอิ๊วขาว กับพริกป่น เวลาผมกินโจ๊กเนี่ยผมชอบกินพริกป่นไม่รู้เป็นไร
เออแต่กูไม่ค่อยไม่ใส่พริกป่นกับอะไรอย่างอื่นนอกจากพริกไทยกับซีอิ๊วขาวแต่แล้วพริกไทยเนี่ยอัดเต็มเลยเต็มข้อเลย
เหรอ เออ
แล้วเคยกินพริกไทยตอนมันยังไม่ตีเข้ากับข้าวโอ้โหสำลักมันขึ้นไวมาก
เออคุณชอบไข่แดงที่แตกหรือไม่แตก
ไม่แตกครับผมกินเป็นลูก แต่มึงจะตีก็กูเห็นหลายๆทีมึงจะชอบสับให้แม่งแบบแตกนิดนึง
อืม
แต่ไม่ได้ไปตีข้าวนะ
ใช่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 
แต่คือไม่กินทั้งลูกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
หมูอร่อย
อืม
ลองเส้นจีเหมือนเขามีแค่หมูสับกับเส้นจีกับกระเพาะ
ไส้
ไส้
ไส้ตับ อืม ไส้เหรอ
น่าจะนุ่ม
โหไส้โคตรเพลินอ่ะ
เหี้ยตำนานว่ะได้มากินนะสิ
อืม เหมือนผ่านข้างหน้า60 กว่าปีป่ะ
2,500อ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วขายตรงนี้มายาวนาน
แล้วมันเป็นตำนานที่นี่ โจ๊กปริ้น
ไม่ได้ย้ายมาจากตรงไหน
เหมือนไม่ได้ย้ายนะเพราะมันก็ชื่อเขาเลยโจ๊กปริ้นบางรักใช่ไหม
พอกินโจ๊กเว้ยนึกถึงนึกอะไรได้อย่างหนึ่งระหว่างคุณหาข้อมูลเมื่อก่อนกินโจ๊กอ่ะผมมีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งคือกินโจ๊กไปด้วยอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วย ตอนเด็ก
พอเราเห็น
พอผู้ใหญ่กินโจ๊กไปด้วยอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วย
อืม
แล้วพี่เชื่อป่ะไอ้เหี้ยแม่งอร่อยเว้ย
เหรอ
อร่อยขึ้นเฉยเลย
อ่านหนังสือบอลนะ
หนังสือไทยรัฐเดลินิว
อืมอืมอืม
พวกเนี้ย คือไม่รู้มันทำไมนะแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมระหว่างกินโจ๊กตอนเช้าอะ
อืม
ที่ผู้ใหญ่ทำ
กินโจ๊กจะอ่านหนังสือพิมพ์แต่ถ้ากินกาแฟจะคุยเพราะมันเป็นสภา
อืม อืม
นี่ไงเปิดมา70 ปีมิชลิน6 ปีซ้อน ขายมาอย่างยาวนาน70 ปีแล้วอยากทำมานานแต่ไม่ค่อยได้ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลบางรักน่าจะอยู่ตรงนี้ยาวเลย
อืมตอนแรกเขาอยู่ไหนละ
เหมือนจะมีที่เนี่ยแหละวะไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้ย้ายมาจากที่ไหนนะ
ระหว่างคุณหาข้อมูลเขามีหมดเลยนะพี่กระเพาะ
กระเพาะ
ใช่ป่ะ
กระเพาะ
กระเพาะไส้
เส้นจี
เส้นจี
หมูสับ
อืม
เนี่ยมีสามอย่าง
เนี่ยโลไป
อืมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละยาวถ้าที่เราเห็นที่อื่นอ่ะไปเปิดสาขา
อืมคือผมรู้สึกว่ามันมีรสชาติโจ๊กของมันอะ
อืม
โจ๊กแต่ละที่อะที่เป็นเจ้าใหญ่ๆอะแม่งไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยอะ
เหมือนโจ๊กอ่ะมันมีการผสมข้าว เหมือนสูตรก๋วยเตี๋ยวนะ
ถูก
จำที่ยายแหววบอกเรานะยายแหววก่อนร้านอ่ะบอกว่าเขาต้องใช้ข้าวเก่าหรือข้าวอะไรผสมข้าวเหนียวผสมข้าวแบบไหน
ใช่ เพื่อให้แม่งหนืด
อ่า หอมจากข้าวหอมมะลิหนืดจากข้าวนี้ ไม่คายน้ำด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นไม่ได้นะ
กวนแบบไหน
อืม
กวนยังไงเพราะเมื่อก่อนผมเคยกวนโจ๊กกับแม่หรือพี่หรือญาติสักอย่างอะขาย
อืม
กวนแม่งอย่างนั้นอะตื่น6 โมงแล้วกวนอะ
มันต้องเอาข้าวหุงข้าวแฉะมาหรือหุงข้าวต้มมากวนหรือว่าแม่งหุงข้าวโจ๊กเลยเพื่อจะมาทำโจ๊ก
ไอ้ที่ขั้นตอนนี้แม่งจำไม่ได้เลยว่ะแต่รู้สึกว่ากวนจนมันเละอะ
เพราะเวลากูอยากกินโจ๊กที่บ้านใช่ป่ะกูเอาแม่เคยชอบกินข้าวแฉะแล้วจะหุงข้าวให้มันแฉะแล้วมาทำโจ๊กแต่แม่งไม่เหมือน คือมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็แค่เป็นข้าวเละๆเพิ่มอ่ะหรือว่าเราตีไม่นานพอไม่ถึง
น่าจะตีไม่นานพอผมรู้สึกว่ามันตีนานมากเว้ยตอนที่ผมทำอะ
จนมันกลืนน้ำเข้าไปใหม่
แล้วมันตลอดเวลา
เออแต่ห้ามปล่อยถ้าปล่อยไหม้เลย
ใช่ปล่อยไหม้เลยแล้วก็มันจะข้นไม่ข้นอยู่ที่ฝีมือการกวน
อ่า
ไอ้ที่อะไรบางแต่ผมไม่แน่ใจขั้นตอนนี้นะ
และส่วนมากเขากวนในหม้อสังกะสีอะกวนในหม้อที่เราใช้ตามบ้านนี่แหละ หม้ออื่นแม่งก็ไม่ได้นะ
ไม่รู้ทำไม
แต่ไอ้หม้อนี้แม่งโจ๊กอร่อยสุดเลย
ความร้อนแบบไม่รู้
ก็เป็นไปได้
ความร้อนไม่ถึง เฮ้ย
กูไม่ค่อยกินโจ๊กไก่นี่ว่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ก็ไม่ค่อยได้กิน
เหมือนเป็น option ที่ไม่ก็ได้อ่ะ
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันมากวนกลิ่นข้าวหอมๆอ่ะกับหมูแต่ถ้ากินกับพวกเต้าหวยกินเลย
อืมอืมใช่
ใส่ไปแม่งไปดูดน้ำขิงขึ้นมา
แล้วมันจะนิ่มนะ
อืม แล้วถึงเวลาลูกค้าเขาเข้าตลอดเลย
ใช่พี่คนเยอะตลอด
เราเคยจะมากินทีแล้วแต่เรามาผิดเวลาเรามาบ่ายสองเขาปิด กับวันนั้นนะเขาปิดหรือไงนี่แหละแล้วก็ไปกินขาหมูในซอย
ผมชอบไส้กับหมูสับ
อ่า แต่กูกับชอบหมูสับ
ข้าวไส้หมูสับ
เกือบครบของเขาอะนะ
อืม
เฮ้ยมิชลินเขา6 ปีเหมือนกันนะเว้ย
6 ปีครับ6 ปีซ้อนครับ ผมเก็บงานละเดี๋ยวให้คุณเก็บงานนะ
งานไหลงานไหล
แล้วคุณสังเกตป่ะนี่คือสิ่งที่มันละลายได้แค่เนี้ย
อืม
หมายถึงว่าเรากินช้านี่ก็ยังไม่ละลายเลยนะ
ยัง
ปกติโจ๊กที่เรากินอ่ะถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ย แม่งเป็นน้ำแล้วนะ
ใช่
โจ๊กเมื่อไหร่ที่มันเป็นน้ำจะจบกัน
พอใกล้ๆหมดปุ๊บเอาไปก่อนใบหนึ่งสวยๆ แต่โจ๊กแม่งดีอย่างคือไม่ต้องเคี้ยว
ลื่นๆเลยนะ
อืม จบสวยๆเลย
โหจบสวยเลย
แล้วไข่ใบสุดท้ายที่มันอยู่ในข้าวมันจะเริ่มแข็งขึ้นนะ
อืมเพราะมันโดนความสุกความร้อน
สุก อยู่จ้ะ เกลี้ยง
จบครับ
เมื่อก่อนเข้าใจว่ากินโจ๊กนี่เบาๆตอนเย็นกินโจ๊กเบาๆก่อนนอน
ปิดจ็อบครับ เฮ้ยกินของง่ายเว้ยกินของย่อยง่ายโจ๊ก อ้วนสุดเลย อ้วนสุดเลยเพราะแม่งเยอะสุด
แล้วก็มีข้าว มีแป้งกับมัน คาร์โบ
คือ คาโบซ้อนคาโบยิ่งปาท่องโก๋กินแป้งทุบ
โอ้โห
พังอ่ะ
งานใหญ่
ผมจะอยากครับกับตำนานบางรัก
ชอบไหมกูชอบนะชอบเลยถือว่าเป็นโจ๊กที่อร่อยประมาณนึงเลยแหละอร่อยเลย
ผมชอบ ผมรู้สึกว่าโอเคเลยเพราะว่าข้าวผมชอบข้าว
อืม
ข้าวมันหนืดแบบโหเรากินแล้วเพลินอ่ะ
ต้องคารวะ ข้าวน่าจะเป็นสูตร
ไปครับผม
สแกนได้ไหมครับ
อันนี้
อันนี้หนึ่งเอ้ยอันนี้สาม
อันนี้สอง
คืนอันหนึ่งได้ไหมครับ
แล้วก็อันนี้อันหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้มี
174
สแกนครับ174เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ